3 กฎและมารยาทในการถือกระเป๋าที่ช่วยคุณ Ceo ผู้หญิงเจ้าของธุรกิจยุคใหม่ 2024 นะคะ ดูดีมีระดับขึ้นทันที 10 เท่า เป็นความรู้ระดับพรีเมียม เป็นความรู้ที่แพงมาก เป็นความรู้ที่ระดับผู้หญิงที่อยู่ในราชวงศ์เท่านั้นนะคะ ถึงจะได้เรียนหรือว่าเป็น elegant lady หรือเป็นผู้หญิงที่แต่งงานเข้าในระดับชนชั้นสูงเท่านั้นถึงจะได้เรียนคุณได้เรียนความรู้อันนี้นะคะ เหมือนกับคุณผู้หญิงเหล่านั้นเลย ช่วยมานะคะ มาแชร์บทเรียนนี้ฟิลลิ่งมาแบ่งปันความรู้แล้วก็ปัญญาเครดิตนะคะ มาจาก Modern Etiquette Anna Bay นะคะ แล้วก็Business Etiquette นะคะ เดี๋ยวฟิลลิ่งแชร์แป๊บหนึ่งใครเข้ามาแล้วพร้อมเรียนขอคนละ1แชร์นะคะ มาช่วยครูฟิลลิ่งเปลี่ยน Ceo ภาพลักษณ์ผู้หญิงไทยนะคะ เปลี่ยนภาพลักษณ์ Ceo ผู้หญิงไทยไปพร้อมๆกันทั่วโลก ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนคุณก็ช่วยเพื่อนๆผู้หญิงไทยทั่วโลกได้ให้มีภาพลักษณ์ที่สวยดูดีมีระดับเพียงแค่รู้จักกฎและมารยาทในการถือกระเป๋าดีๆ สนุกๆแบบนี้นะคะ ไปทำได้เลยคุณแทบไม่ต้องลงทุนอะไรเลย แต่ความรู้วันนี้เป็นระดับพรีเมียม ระดับจากต่างประเทศนะคะ เครดิตบอกไปแล้วเมื่อกี้ก็คือ Modern Etiquette นะคะของ Anna Bay แล้วก็ Business Etiquette Anna Bay นะคะ ผู้เชี่ยวชาญมารยาทระดับราชวงศ์โอเค เข้ามาแล้วสอนกันเลยนะคะซึ่งจริงๆอาจจะมีสอนอยู่ในคลาส Classy Process นะคะ แต่ฟลิงเอาความรู้ปัญญาดีๆที่ฟลิงชอบทั้งหมดมี 10 ข้อ วันนี้ฟลิงมาแบ่ง 3 ข้อนะไหนใครพร้อมเรียนแล้วคอมเมนต์ 111หน่อยค่ะ ถ้ามีคนแค่ 111 1คนฟลิงสอนเลยนะ หลายคนจะสงสัยว่าทำไมต้องเรียนเยอะแยะ เดี๋ยวในระหว่างที่บอกเนี่ยจะมีเหตุผลด้วยเห็นไหมฟลิงสรุปเลคเชอร์มาให้คุณอันที่หยิบข้อที่ฟลิงชอบมาให้วันนี้ 3 ข้อ ไหนถ้าคุณพร้อมเรียนแล้วคอมเมนต์มาหน่อยค่ะ 111 ถ้า 111ฟลิงจะเริ่มสอนข้อ 1 เลยนะ ข้อ 1 นี่ก็คือเด็ดมากนะทั้งหมดมี 10 ข้อเลือกมา 3 ข้อที่คุณเอาไปใช้ได้เลยทันทีฟรี ดีช่วยให้คุณดูดีมีระดับขึ้นทันที 10 เท่าโดยที่คุณแทบจะไม่ลงทุนอะไรเลยนะคะ เร็วๆขอ 111 หน่อยขอเห็น 111 สักคอมเมนต์แล้วจะสอนเลย 11 อันนี้เป็นปัญญาความรู้ที่แพงมากคุณหาไม่ได้ตามท้องตลาดแน่นอนความรู้อันนี้คือระดับแบบฟิลลิ่งแทบไม่เคยเห็นครูคนไหนในไทยสอนเลยคุณอานิสนิซี่บอก1นะคะโอเคเรามาเริ่มกันเลยข้อ 10 นะคะ เริ่มจากการเลือกกระเป๋าถือของคุณอย่างชาญฉลาดค่ะ ให้เลือกกระเป๋าถือที่เพราะว่ากระเป๋าถือเนี่ยเป็นมากกว่าจริงๆ มากกว่าเครื่องประดับนะวันนี้ฟิลลิ่งถือสะพายให้ดูนิดนึงแล้ววันนี้ฟิลลิ่งใส่กางเกงขออนุญาตถอยออกมาให้ดูนะคะฟิลลิ่งใส่กางเกงสีเห็นไหมว่าสีอะไรคราวก่อนสอนไปแล้วว่าให้ match ยังไงกับสีเสื้อผ้าและรองเท้าขอโทษที่กล้องมันอยู่แบบไกลนะคะวันนี้ฟิลลิ่งใส่กางเกงสีทองจริงๆเสื้อเป็นสีแบบแดงอ่อนนะแต่พออยู่ในกล้องแล้วมันดูเป็นครีมครีมใช่ไหมแล้วก็แอบโป๊คุณฟิลลิ่งก็เลยรู้สึกว่าออกกล้องแล้วแอบโป๊เดี๋ยวดีคนที่บ้านมาเห็นนะขอบคุณคุณอนิสมากนะคะ111ก็เลยใส่ผ้าคลุมนิดนึงกระเป๋าให้เลือกกระเป๋าอย่างชาญฉลาดเพราะกระเป๋าเนี่ยมันไม่ใช่แค่กระเป๋าบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าออกงานสังคม กระเป๋าไปทำงาน กระเป๋าไปเที่ยวหรือกระเป๋าอะไรก็ตามให้เลือกกระเป๋าที่มีคุณภาพ กระเป๋าที่ช่วยเสริมคุณ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่กระเป๋า มันไม่ใช่แค่เครื่องประดับ มันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นภาษากายอย่างหนึ่งเป็นข้อความที่มีเสียง เขาเห็นคุณก่อนที่คุณจะพูดเขาเห็นกระเป๋าของคุณเสื้อผ้าการแต่งกายของคุณก่อนที่คุณจะพูดซะอีกฉะนั้นใส่ใจในการเลือกกระเป๋านะคะเลือกกระเป๋าอะไรก็ได้ที่คุณถนัดนะแต่ฟิลลิ่งแนะนำให้ เลือกกระเป๋าที่มีคุณภาพเข้าได้กับเสื้อผ้าหลายทรงแล้วก็สามารถใช้ได้ในทุกโอกาสไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนทำงานหรือว่าไปเที่ยวนะคะและที่สำคัญต้องอะไรฟิลลิ่งแนะนำเลยว่าต้องถ่ายเทน้ำหนักได้ดีนะคะเพราะว่าบางกระเป๋าเนี่ย มันถือแล้วมันหนักนะแล้วมันไม่ดีเสียสุขภาพนะคะให้เลือกกระเป๋าที่ เนี่ยหูเย็บดีนะหูเย็บถ่ายเทน้ำหนักลงไปข้างล่างนะนี่สังเกตว่ามันถ่ายเทลงไปข้างล่างให้เลือกอะไรก็ได้ที่คุณสะดวกฟิลลิ่งย้ำเสมอนะแต่ห้ามหนักวิธีสังเกตให้เห็นเวลากระเป๋าเวลาที่เย็บหูกระเป๋าไม่เย็บตรงนี้นะคะเย็บลงไปถึงข้างล่างนะเพื่อที่น้ำหนักจะได้ถ่ายเทลงไปข้างล่างได้ดีแล้วก็ข้างในมีของใส่ได้เยอะนะคะเดี๋ยวฟิลลิ่งเช็คก่อน แน่นอนแล้วก็สามารถใส่ได้กับหลายๆชุดฟิลลิ่งใช้สีน้ำตาลบ่อยนะจริงๆคนชอบเซลชอบทักเหมือนประมาณว่าใช้แต่ใบเดิมอยู่นั่นแหละอะไรประมาณนี้ฟิลลิ่งบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยฟิลลิ่งก็อยากจะออกคอลเลกชันใหม่อยากจะใช้กระเป๋าใบใหม่เหมือนกันอยากจะแบบเพราะว่า เป็นผู้หญิงอะเราก็อยากได้กระเป๋าใบใหม่เสมอใช่ไหมแล้วฟิลลิ่งก็หารุ่นใหม่ๆพยายามจะมาทดแทนรุ่นที่ใช้อยู่เสมอเนาะแต่ก็ยังไม่มีใบไหนที่ตอบโจทย์ได้เลยพูดตรงๆว่าอยากออกใบใหม่คอลเลคชันใหม่มากๆแต่รุ่นคลาสสิกมันยังตอบโจทย์อยู่จริงๆนะคะ ทนแดดทนฝนใช้งานได้ดีใช้เที่ยวได้ใช้ออกงานสังคมได้กฎข้อ10นะคะอันนี้คุณใช้ได้สำหรับทุกกระเป๋าเลยนะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าออกงานกลางวันหรือว่าออกงานกลางคืนนะให้เลือกกระเป๋าที่มันช่วยเสริมคุณนะคะ ใส่ของได้เยอะใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนอะไหล่ครบนะคะกล่องสวยปล่อยต่อได้ที่สำคัญเวลาคุณซื้อกระเป๋ามาเนี่ยมันต้องเป็นการลงทุนเนาะถ้าซื้อเฉยๆเราไม่สามารถเรียกตัวเองว่าเป็นนักบริหารหรือนักธุรกิจหรือ Ceo ได้ต้องซื้อกระเป๋ากระเป๋าคือการลงทุนนะคุณต้องซื้อกระเป๋าที่อะไหล่ครบเซตคุณสามารถปล่อยต่อได้นะคะนี่ฟิลลิ่งขออนุญาตกลับไปสะพายแบบเดิมก่อนนะ โอเคค่ะ ใครจะไปต่อข้อ2บ้างใครไปต่อข้อ2คอมเมนต์222นะคะสรุปข้อ10ช่วยคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะเผื่อมีเพื่อนมาเรียนที่หลังจะได้รู้ว่าข้อ1ให้เลือกกระเป๋าอย่างชาญฉลาดเพราะกระเป๋าของคุณเป็นมากกว่าเครื่องประดับเป็นภาษากายที่เปล่งออกมาก่อนที่คุณจะพูดซะอีกถ้าใครเข้ามาเรียนแล้วสามารถช่วยคอมเมนต์บอกเพื่อนๆหน่อยได้นะคะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ากลางวันกระเป๋ากลางคืนกระเป๋าออกงานกระเป๋าเที่ยว ใส่ใจเลือกนิดนึงนะคะฟลิงบอกตลอดว่าราคาเท่าไหร่ก็ได้แต่คุณภาพแล้วก็ช่วยเสริมคุณให้ดูดีระดับขึ้นนะคะคุณอนิสน่ารักมากขอบคุณนะคะคุณอนิสมิสซี่ที่อยู่ด้วยกัน222มาไปข้อ2เลย ข้อ2สำคัญอีกมากๆข้อนี้ฟลิงชอบมากแล้วฟลิงบอกข้อนี้คุณจะต้องได้เรียนเพราะว่า มันดีมากนะมันบอกเหตุผลได้แบบอย่างดีเครดิตบอกไปแล้วนะModern Etiquette Micah Mayer แล้วก็ Business Etiquette Micah Mayer แปลเป็นภาษาไทยก็คือมารยาทการเข้าสังคมขั้นพื้นฐานแล้วก็มารยาทการเข้าสังคมแบบทำธุรกิจขั้นพื้นฐานนะคะไมก้าเมเยอร์เป็นผู้เชี่ยวชาญราชวงศ์ประเทศอังกฤษนะคะ อ่ะข้อ 9 เวลาคุณจับกระเป๋าเนี่ยให้จับอย่างระมัดระวังให้จับกระเป๋าของคุณเนี่ยอย่างระมัดระวัง จับอย่างให้เกียรติกระเป๋า เพราะอะไรรู้ไหมเพราะอะไรรู้ไหมเวลาฟลิงทำคอนเทนต์ฟลิงไม่ลืมอธิบายข้อนี้ฟลิงก็เพิ่งทราบเหมือนกันพอทราบฟลิงก็เลยเอามาสอนเลยเพราะว่ามันเป็นการแสดงออกแล้วก็บ่งบอกว่าคุณเนี่ยให้คุณค่าให้เกียรติกับสินทรัพย์ของคุณมากน้อยแค่ไหนไม่ว่ากระเป๋าใบนั้นจะราคาเท่าไหร่การที่คุณดูแลจับวางมันดีนะคะไม่โยนหรือว่าไม่ทำเหมือนเป็นของไม่มีค่าเนี่ยคนก็จะดูออกว่าคุณเนี่ยแม้ว่าจะเป็นของเล็กๆเนี่ยคุณยัง respect คุณยังเคารพอาจจะทำไม่ใช่ถ้าคุณดูแลมันไม่ดีอ่ะแล้วคนอื่นเห็นอาจจะทำให้คนเข้าใจผิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคารพไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์เล็กๆอาจจะทำให้เขาเข้าใจผิดว่าถ้าเป็นในธุรกิจของคุณน่ะคุณไม่สามารถที่จะ handle ได้หรือเคารพอะไรที่เป็นมูลค่าเล็กๆน้อยๆทรัพย์สินในบริษัทคุณได้หลายคนอาจจะคิดว่าฉันมีเงินฉันจะวางกระเป๋าแบบไหนก็ได้จะโยนแบบไหนก็ได้ นี่มันคือมุมมองที่ฟูลิงคิดว่ามันใช่มันถูกต้องมันเที่ยงตรงถ้าคุณเคารพให้กับสิ่งของเล็กๆน้อยๆนะไม่ว่ามันจะราคาเท่าไหร่ถ้าคุณสามารถ handle หรือว่าให้คุณค่าให้มูลค่าให้ความเคารพเงิน100บาทได้ถ้าคนให้เงินคุณเพิ่มอีกอะคนเขาอยากจะให้เงินคุณเพิ่มอีก 1,000 บาทอะเขารู้ว่ายังไงคุณก็ดูแลมันได้ให้คุณค่ามันได้สามารถเอาไปทำต่องอกเงยได้เช่นกันถ้าคุณดูแลของที่มันแบบ ใช่ไหมคะคุณอนิสข้อ2ถ้าคุณสามารถดูแล ของไม่ว่าจะราคากี่บาทก็ตามไม่ใช่แต่กระเป๋านะฟลิงชอบข้อนี้มากๆเลยมันสะท้อนให้เห็นว่าคุณเป็นคนให้คุณค่ากับสิ่งของที่คุณมีคุณค่าที่คุณมีมันเป็นอะไรที่เล็กน้อยมากอะเวลาคนจะทำธุรกิจกับคุณนะถ้าคุณไม่ดูแลตัวเองไม่ให้ค่ากับสิ่งเล็กๆน้อยๆถ้าเขาจะโยนเงินทำให้ธุรกิจคุณล้านหนึ่งอะ แล้วเขาเห็นคุณทำไม่ดีกับสิ่งของเล็กน้อยอย่างเงี้ยคุณลิงคิดว่ามันอาจจะเป็นจุดติดลบเล็กๆน้อยๆที่หลายคนมองข้ามข้อ2จดไปเลยฟลิงว่ามันดีมากฟลิงก็เลยเอามาสอนฟลิงแบบแล้วว่ามันต้องวางให้ดีดูแลให้ดีแต่ฟลิง ก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าเหตุผลที่มันจะบอกจริงๆอ่ะนอกจากสวยงามแล้วมันคืออะไรก็คือเนี่ยสิ่งที่คนมองเข้ามาอ๋อคุณให้คุณค่ากับสิ่งของไม่ว่ามันจะเล็กน้อยก็ตามขอบคุณคุณ อันนี้ มากนะคะ ที่ยังอยู่ด้วยกันเช่น เรื่องที่การ บอก แน่นอนยังไงเลย ของไม่อันนี้รวมถึงคนด้วยนะถ้าคุณให้เกียรติคนที่ ไม่ว่าเขาจะทำงานอะไรดูแลหรือบริการคุณแบบดีอ่ะเวลาคนมองภายนอกมาเขาก็จะเห็นว่าอ๋อคุณเป็นคนที่ให้เกียรติคน ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามมองเห็นคุณค่าของคนเรื่องนี้ฟลิงถูกสอนมานะจาก เรียกว่าอะไรดี เกือบจะเป็นแฟนแล้วกันที่เขาอยู่ในสังคมที่ ที่เมืองไทยไม่มีระดับนั้นนะเขาสอนฟิลลิ่งเรื่องนี้ตั้งแต่ที่คุยกันใหม่ๆเลยว่าการเคารพคนเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะว่าเขาเรียนเรื่องนี้มาตั้งแต่เด็กๆนะแล้วเขาก็ฟิลลิ่งก็ซึมซับมาตลอดนะคะฟิลลิ่งก็เลยอยากจะเอามาแชร์กับพวกคุณนะอ่ะโอเคให้โปรโมชั่นนิดนึงเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าฟิลลิ่งมีเปิดคอร์สClassy Purse นะคะเป็นเปลี่ยนป้าเป็นนางพญาเป็นคอร์สเกี่ยวกับการถือกระเป๋าล้วนๆเลยยังมีอีกหลายข้อที่ฟิลลิ่งยังไม่สอนแต่นี่เป็นข้อเด็ดๆเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มเท่านั้นให้โปรโมชั่นพิเศษไว้ก่อนเลยถ้าคุณสนใจอยากจะมาเรียนเพิ่มมากกว่านี้เปิดเป็นคอร์สออนไลน์ราคานี้ไม่เคยเปิดมาก่อนเลยนะคะฟิลลิ่งให้พิเศษเลยจากปกติ 15,000 บาทนะคอร์สออนไลน์คลาสนี้ไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวใครสนใจนะคะให้ CF ภายในไลฟ์นี้แล้วก็รีบ DM มาได้เลยนะคะ CF 3999 3999หูเป็นไปไม่ได้ราคานี้เป็นความรู้ระดับราชวงศ์ โอเคไม่เป็นไรให้ไปก่อนละกันเฉพาะไลฟ์นี้จำกัดแค่3คนแล้วกันที่เฉพาะในไลฟ์นี้นะคะโอเคนะถ้าใครสนใจอยากจะมาเรียนแล้วก็อยากจะถือกระเป๋าให้มันดูดี มีระดับขึ้นอะไรเล็กๆน้อยๆที่คุณฟิลลิ่งบอกเลยนะว่าการถือกระเป๋าเนี่ยมันช่วยปรับภาพลักษณ์สรีระ body ของฟิลลิ่งไปเองในตัวไม่ว่าวันนั้นฟิลลิ่งจะแต่งตัวปกติฟิลลิ่งแต่งตัว10เต็ม10อยู่แล้วนะไม่ค่อยมี9เต็ม10ไม่ค่อยมี8เต็ม10นะหน้าผมฟิลลิ่งคือ10เต็ม10อยู่แล้วแต่ถ้าวันไหนที่โอเคคุณอาจจะ8เต็ม10 7เต็ม10แต่ถ้าคุณจำท่าถือกระเป๋าฟิลลิ่งเคยสอนไปแล้วนะคุณไปดูย้อนหลังได้นะคะอยู่ในกลุ่มไปเลื่อนดูในกลุ่มได้นะคะมันเปลี่ยนสรีระ body ร่างกายคุณให้กลายเป็นคนที่มีความมั่นใจเป็นคนที่มีความสำเร็จแล้วก็ แฟนฟิลลิ่งอ่ะเขาชอบฟิลลิ่งว่าเขาไม่เคยคิดมาก่อนแล้วผู้หญิงไทยจะมีคนที่เรียนหรือว่าใส่ใจเรื่องพวกเนี้ย ขนาดนี้เหมือนเขาเจอฟิลลิ่งแล้วฟิลลิ่งแบบเป็น rare item ถ้าใครโสดนะแล้วอยากจะมีแฟนนะลิงบอกเลยเอาไปทำเหอะแล้วคุณจะแบบผู้ชายจะว้าวมากว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่เลอค่าสำหรับซึ่งเป็นสิ่งที่ฟิลลิ่งทำอยู่แล้วมาตั้งนานฟิลลิ่งใช้สอนฟิลลิ่งเรียนมาตั้งแต่เด็กแล้วฟิลลิ่งพัฒนาตัวเองเพราะฟิลลิ่งได้สอนคุณด้วยได้ช่วยคนด้วยแล้วเขาก็แบบ เขาว้าวมากกับหลายๆอย่างที่ฟิลลิ่งสอนคุณทั้งหมดฟรีๆตลอดเวลานะแฟนฟิลลิ่งเขาแบบว้าวมากว่าหุ้ยผู้หญิงไทยมีแบบดีๆเลิศๆแบบนี้ด้วยเหรอเขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยแล้วก็แฟนฟิลลิ่งนี่เป็นระดับแบบ ในเมืองไทยไม่มีอะตระกูลแบบหายาก ใช้คำว่าอะไรดี เขาแทนตัวเองว่าเป็น private family ที่ต่างประเทศนะคะก็นั่นแหละสิ่งที่ทำให้เขาประทับใจเราก็คือเล็กๆน้อยๆพวกนี้แหละสิ่งที่ฟิลลิ่งสอนคุณฟรีๆเอาไปใช้เหอะถ้าใครโสดรีบเอาไปใช้นะคะถ้าใครมีเพื่อนโสดนะรีบแชร์ออกไปเลยคนละ1แชร์ คนอื่นจะได้รู้นะคะว่าผู้หญิงไทยมีเลิศๆดีๆแบบนี้อีกเยอะนะและอย่าลืมให้เครดิตครูฟิลลิ่งด้วยนะคะ <laughs> ขอเครดิตนิดนึงอ่ะโอเค ข้อ3ใครอยากเรียนข้อ3บ้างใครอยากเรียนข้อ3คอมเมนต์333เข้ามาหน่อยค่ะใครอยากเรียนข้อ3คอมเมนต์333เข้ามาหน่อยค่ะเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวฟิลลิ่งจะสอนนะใครอยากเรียนข้อ3คอมเมนต์333เข้ามาเลยค่ะ อันนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ต่อยอดเหมือนกันว่าคลิปต่างๆที่ฟิลลิ่งสอนไปอ่ะการ จุดๆๆอ่ะไหนใครอยากเรียนคอมเมนต์333มาหน่อยเร็วใครอยากเรียนคอมเมนต์333เข้ามา ข้อนี้ก็สำคัญนะคะนี่ฟิลลิ่งสรุปไว้ให้มีใครเห็นไหม คุณอนิสน่ารักมากขอบคุณที่สุดค่ะขอบคุณที่สุดนะคะคุณอนิสขอบคุณค่ะรักเพื่อนๆทุกคนที่ดูไลฟ์ทุกคนเลยนะไม่ว่าคุณจะดูไลฟ์ย้อนหลังหรือมาคอมเมนต์ย้อนหลังขอบคุณทุกคนเลยอ่ะโอเคข้อ3 3 3 3คุณอนิสครูลิงตอบแทนให้ข้อนี้พิเศษกับคุณไปเลยนะคะก็คือข้อ3เวลาคุณไม่ว่าคุณจะไปออกงานสังคมจะเป็นงานไหนจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานกลางวันงานกลางคืนงานทางการหรืองานกึ่งทางการ งานที่เป็นแบบ ปาร์ตี้การกุศลหรือปาร์ตี้กลางวันคุณอนิสนิซี่บอก FC ค่ะจากปัตตานี really hello <laughs> ใช่ใช่ใน Facebook จะมีเพื่อนๆจากปัตตานีเยอะมากขอบคุณนะอนิสขอบคุณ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 เพื่อนๆจากปัตตานีมากๆเลยนะคนละ1ไลค์1 save 1แชร์ช่วยกันผู้หญิงปัตตานีจะเป็นผู้หญิงที่เลิศที่สุดในประเทศไทยเพราะว่าเรามีครูฟูลลิ่งอยู่นะคอยนำทางอนิสแบบช่วยกันแชร์ออกไปเลยค่ะเราจะแบบสวยรวยเลิศนะคะเราจะเดินกันแบบเป็นหงส์นางพญากันทั่วปัตตานีเลยเพราะว่าเรามีครูฟูลลิ่งคอยเป็นแสงสว่างนำทางให้เนาะเราจะได้ส่งออกหญิงสาวปัตตานีไปแบบทั่วประเทศไทยเลย <laughs> ไปทั่วโลกเลยฟูลลิ่งยังไประดับโลกมาแล้วเลยอ่ะ โอเคข้อ8นะคะเวลาคุณออกงาน ในนี้มันเขียนข้อ8นะเพราะมันมี10ข้อเวลาคุณออกงานสังคมเนี่ยจำเป็นมากๆเลยที่คุณจะต้องเรียนรู้วิธีการวางกระเป๋าอย่างถูกต้องหลายคนสงสัยว่าฉันรวยอ่ะฉันจะวางกระเป๋าตรงไหนก็ได้ฉันมีเงินเป็นหมื่นล้านพันล้านฟลิงบอกเลยว่า ในวงการนะการทำธุรกิจหรือการเข้าสังคมเนี่ย คนที่เขามีระดับอย่างคนระดับแฟนฟูลลิ่งหรือคนระดับฟิลลิ่งเนี่ยมองแป๊บเดียวเลยก็รู้ว่าคนเนี้ยเป็นคนที่จริงๆเราไม่ได้อยากจะ judge คนเราเคารพคนทุกคนไม่ว่าจะอยู่ระดับไหนแต่เป็นการ มันแสดงออกเลยว่าถ้าคุณวางกระเป๋าแบบเนี้ยสติปัญญาของคุณไม่ใช่สติปัญญาเขาเรียกว่าเป็นคนที่ รักการพัฒนาตัวเองแค่ไหนไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณรักการพัฒนาตัวเองทุกคนชอบแล้วคุณรู้วิธีการวางกระเป๋าอย่างถูกต้องเขาก็รู้เลยว่าคนนี้เป็นคนที่รักการพัฒนาตัวเองมันเหมาะสมมากๆกับการที่เราจะเป็น partner ด้วยแล้วคนที่อยู่ในระดับที่ประสบความสำเร็จหรือ high intelligence นะเขาก็อยากจะคุยกับคนแบบนี้แฟนฟูลลิ่งก็เรียกฟูลลิ่งว่าแบบ high intelligence แบบ female อะไรอย่างเงี้ยแบบโอ๊ย ก็เรื่องแค่นี้เองเห็นไหมแค่เรื่องการวางกระเป๋า นะคะแล้วฟูลลิ่งไม่เคยบอกเขาด้วยนะฟูลลิ่งสอนอะไรพวกนี้เขาสอนฟูลลิ่งเยอะมากแต่ฉันก็ ทำเป็นเผื่อมีอะไรใหม่ๆที่เราจะได้รู้แล้วก็มาสอนนะคะก็คือเรียนรู้การจัดวางกระเป๋าอย่างเหมาะสมไม่ว่าจะไปที่สาธารณะหรือพื้นที่ส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานอะไรไหนๆก็ตามไม่ว่าคุณจะเป็นใครฟูลลิ่งแนะนำให้คุณเอาไปใช้เหอะแล้วหนึ่งนะความรู้สึกที่คุณมีกับตัวเองอ่ะจะเปลี่ยนไปเลยทันทีคุณจะรู้สึกว่าคุณเป็นผู้หญิงที่แบบ เป็นคนอีกระดับหนึ่งอ่ะทั้งๆที่เป็นแค่การแบบวางกระเป๋า ความรู้นี่แพงมากนะในประเทศไทยไม่มีครูคนไหนที่สอนการจับวางกระเป๋านะ ลิงพูดเลยว่าอันนี้แพงมากแล้วคนที่สอนเรื่องมารยาท ส่วนใหญ่สอนไปสร้างความน่าเชื่อถืออย่างเดียวแต่ ใช้หากินไม่ได้ใช้หาเงินไม่ได้ฟูลิงก็แบบไม่รู้เขาสอนไปทำไมเหมือนกันแต่ของฟูลิงเนี่ยช่วยปรับภาพลักษณ์ให้คุณขายดี ไม่ว่าจะเป็นบนโซเชียลมีเดียหรือการเข้าสังคมจริง ๆ ด้วยแบบจริงใจนะฟูลิงพูดตลอดว่าทุกอย่างที่ทำอ่ะเราทำเพื่อพัฒนาตัวเอง ให้เราเป็นคนนั้นๆ จากจิตใต้สำนึกของเรานะอ่ะ เป็นปัญญาที่ไม่ว่าคุณจะเป็นใครมันแสดงออกถึงปัญญาอะไรรู้ไหมแสดงออกว่าเนี่ยเป็นปัญญาที่รักการพัฒนาตัวเอง แสดงออกถึงความเป็นมืออาชีพ ถ้าคุณเป็นระดับบอสเป็นระดับเจ้านายอ่ะคุณมีโปรเจกต์ใหญ่ๆ อยากจะโยนให้คนนี้ แล้วคุณเป็นคนที่ high intelligence ระดับบนๆอ่ะคุณก็อยากจะร่วมงานอยากจะโยนโปรเจกต์ดีๆ ให้กับคนคนนั้นเพราะรู้ว่า เขา ให้เกียรติการเข้าสังคม เรียนรู้วิธีการเข้าสังคม ให้คุณค่ากับ เขาเรียกอะไรให้คุณค่ากับคนที่อยู่รอบๆตัวเขาให้เกียรติเขาและอีกอย่างหนึ่งการเรียนรู้วิธีการวางกระเป๋าเนี่ยเป็นการให้เกียรติกับคนที่อยู่ร่วมโต๊ะหรือคนที่อยู่ข้างๆด้วยโอเค ยกตัวอย่างนะคะ เวลาไปร้านอาหารเราไม่วางอะไรไม่วางบนโต๊ะอาหาร เราไม่วางกระเป๋าบนพื้น เราไม่วางกระเป๋าเก้าอี้ข้างๆ ที่คาดว่าจะมีคนมานั่งถ้าคุณไปกันหลายๆ คนเป็นกรุ๊ปนะคะ เราจะไม่วางกระเป๋าบน โต๊ะที่เปียกนะ ไม่ควรเพราะว่ามันอยู่ในข้อ 2 เมื่อกี้เราจะไม่วางกระเป๋าที่ที่สกรปรก นะคะ นี่ท่าทีที่ละเอียดอ่อนเหล่านี้นะคะ แสดงให้เห็นถึงการเคารพต่อพื้นที่ส่วนตัวและพื้นที่สาธารณะที่คุณไป เล็กๆ น้อยๆอ่ะผู้ใหญ่เห็นหมด ถ้าใครทำงานแล้วอยู่ในที่ทำงานไม่เคยมีใครรักเลย หรือชีวิตนี้ทำอะไรแล้วรู้สึกว่าไม่ประสบความสำเร็จเลย เอาเทคนิคไปพวกนี้ไปใช้ฟรีและดี มันเปลี่ยนชีวิตคุณในเสี้ยววินาทีเลยคือวิ่งว่า 5 นาทีอะให้แบบต่ำๆ5นาทีเร็วๆเลยช้าๆ5นาทีนั้นจริงๆไม่ถึงด้วยซ้ำนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่มีคู่สนทนาร่วมโต๊ะอยู่ด้วยใครที่เคยทำธุรกิจปิดดีลไม่เคยได้และดีลมักจะต้องไปอยู่ในฝั่งคู่แข่งของคุณฟูลิงพูดเลยว่าท่าทีเหล่านี้มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณเปลี่ยนธุรกิจคุณไปตลอดกาลโอเค จบละวันนี้ไลฟ์ไปก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าเน็ตจะเป็นยังไงนะ thank you อนิสมากขอบคุณอนิสนะ ขอบคุณอนิสนะคะ เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็อาจจะกลับปัตตานีแหละไว้เจอกันนะ Love you all แชร์อย่าลืมนะคะ แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อที่จะยกแม่น้ำทั้งวังเพื่อให้เรือสูงขึ้นนะ เพื่อที่จะช่วยเหลือเพื่อนๆเจ้าของธุรกิจไทย ผู้หญิงธุรกิจไทยนะคะ เพื่อนๆผู้หญิงธุรกิจผู้หญิงไทยเนี่ยที่อาจจะไม่ได้ทำธุรกิจก็ได้แต่อยากมีภาพลักษณ์ที่ดีขึ้น หรือว่าเพื่อนๆที่เป็นแม่บ้านที่อยู่บ้านเราไม่ได้ทำอะไรแล้วเขารู้สึกว่า ตัวเองไม่มีคุณค่าสิ่งเหล่านี้ถ้าโพสต์เหล่านี้มันช่วยเขาได้ถ้าถือกระเป๋าเหล่านี้มันช่วยเขาได้ฟิลลิ่งไม่ได้บอกแล้วคุณจะจำเป็นที่ต้องใช้กระเป๋าแบบแพงหรือว่าเวอร์มากๆนะอันนิสเนี่ยเป็น เพื่อนที่อยู่ใน hometown บ้านเดียวกับฟิลลิ่งนะทุกคนจะรู้ว่าคนที่ปัตตานีเนี่ยเขาไม่ได้บ้าแบรนด์เนมอะไรกันมาก พ่อแม่ฟิลลิ่งก็ไม่ได้บ้าอะไร daddy mommy ไม่ได้บ้าแบรนด์เนมกันมาก แต่เขาก็มีความรู้พวกนี้ติดตัวนะคะ ก็ทุกคนก็เรียนได้นะ thank you อนิสอีกครั้งนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครอยู่ที่ไหน เริ่มต้นเรียนอ๋ออนิสอยู่กรุงเทพใช่ไหมthank you thank you ไว้เจอกันไว้เจอกัน love you ค่ะอ่ะครูฟิลลิ่งไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อช่วยเหลือเพื่อนๆผู้หญิงไทยคนอื่นด้วยนะ love you all.